เอายังสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยก็จะมานะครับรีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ SBO22 กันเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าย eBest Gaming ครับผมเดี๋ยวผมขอเติมตังค์แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะวันนี้เล่นกันอยู่ที่ 3,598 บาทนะครับผมก็ไอ้98 บาทที่เป็นติ่งข้างหลังเนี่ยก็คือแบบแก้เคล็ดของผมนั่นเองนะท่านผู้ชมนะวันนี้ไม่ได้มารีวิวเกมที่แจกนะครับแต่จะมารีวิวเกมที่ไม่แจกนะครับของค่าย eBet Gaming บางคนอาจจะงงว่าทำไมไม่มีเกมแจกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้มีครับแต่ผมไม่รีวิวนะมารีวิวเกมที่ไม่แจกดีกว่าลองดูครับว่าถ้าเกมที่ไม่แจกแล้วเนี่ยเราจะเล่นได้ตังค์หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอหาเกมแป๊บหนึ่ง เหมือนจะเห็นแล้วนะท่านผู้ชมนะเอาเป็น Piggy Go ก็แล้วกันนะครับนี่เกมนี้กดเข้ามานะครับคูณ10คูณ5คูณ2นะเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นเกมสล็อตแบบไหนนะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมสล็อตแบบช่องเดียวท่านผู้ชมครับช่องเดียวเลยเหรอเอ้ยจริงปะเนี่ย นี่แสดงว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพวก big win พวกตัวคูณหรือพวกอะไรเนี่ยออกง่ายมากนะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะให้เงินเราหรือเปล่านะครับวันนี้หมุนตาละ50 บาทนะท่านผู้ชมนะ สล็อตช่องเดียวอ่ะท่านผู้ชมครับ เป็นไปได้ เอาว่ะมาดูกันครับว่ามันจะออกรางวัลยังไงนะก็น่าจะไม่มีหมุนฟรีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะไม่เห็นสัญลักษณ์ scatter นะ แล้วก็การออกรางวัลเนี่ยเราสามารถดูด้านบนได้เลยนะครับมันบอกไว้หมดแล้วนะว่าถ้าได้รูปหมูนะครับหมูตัวล่างๆเนี่ยเห็นไหมตัวล่างๆที่มันดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าได้3ตัวนะครับเราจะได้500เลยท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่า500บาทหรือคูณ500อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แล้วก็มีเหมือนแบบมีตัวคูณด้วยนะครับ y คูณ2 y คูณ5ด้วยนะท่านผู้ชมนะมี y คูณ10ด้วยนะครับ กดหมุนไปเรื่อยๆครับมาดูกันสิว่าเกมที่มันไม่แจกของทางเว็บนี้เนี่ย เราจะได้เงินหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ ถ้าโอเคนะถ้าแบบว่าเกมนี้เนี่ยมันแจกแล้วเราทำให้เราได้เงินได้กำไรเนี่ยก็แสดงว่าเว็บนี้เนี่ย มันโอเคที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับได้มา150บาทนะหมุนตั้งนานอ้าวเห็นไหมท่านผู้ชมครับมาแล้วคูณ2นะครับ y คูณ2ได้มา500บาทเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เล่นกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสล็อตแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับมีโอกาสรวยมากนะเกมนี้นะ ผมว่านะโอกาสรวยเยอะเลยนะเกมนี้นะครับดูสิครับว่าทุนนะครับอาตีไปเป็น 3,600 ก็แล้วกันนะครับ 3,600 ของผมเนี่ย จะได้เท่าไหร่อันนี้ Y ออกมาไหม ไม่มีอะไรครับอันนี้ กดหมุนไปเลยครับกดหมุนไปเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งรู้นะว่าแบบมีสล็อตแบบนี้ด้วยไอ้คูณ2เกือบครับเกือบไม่มานะ สล็อตช่องเดียวนะครับช่องเดียวนี่ผมเคยเห็นนะผมไม่เคยเห็น <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นนะครับน้อยสุดที่ผมเคยเห็นก็คือสล็อต3ช่องเท่านั้นนะครับสล็อตช่องเดียวแบบนี้ไม่เคยเล่นเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วไม่รู้ว่ามันมีด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เกมแจกด้วยนะคุณผู้ชมนะเว้ยงงว่ะ เรามาหมุนกันดีกว่าครับตอนนี้ ก็เงินของผมก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 2,600 นะครับอยู่ราวๆนี้แหละนะคุณผู้ชมนะก็มีขึ้นมีลงนะครับเป็นปกติธรรมดาของการเล่นสล็อตนั่นแหละนะครับ เรา กลางเกมเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะว่ามันแจกหรือไม่แจกนะครับเราต้องมาดูช่วงท้ายเกมนะแบบว่าเวลาเงินเรานะครับเหลือน้อยทุกทีเนี่ยมันอาจจะแจกก็ได้นะท่านผู้ชมนะเพราะผมเคยเป็นแบบนี้บ่อยอุ้ยอันนี้ได้มา400เลยนะท่านผู้ชมนะเว้ย เนี่ย ผมว่านะเกมนี้น่าจะรวยว่ะถึงจะไม่ใช่เกมแจกเกมบั๊กนะแต่ผมว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยังไงก็รวยนะครับ มีทุน 2,000 เนี่ยแนะนำเกมนี้เลยนะครับหรือทุนน้อยกว่านี้ก็แนะนำเลยเกมนี้นะครับโอ้โหเป็น the best เลยก็ว่าได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้อันนี้ผมเพิ่มไปเป็นที่90 บาทนะครับเราลงทุนสูงเพื่อหวังผลกำไรนะครับผม ยิ่งเราเล่นสูงนะครับความเสี่ยงก็จะสูงมากขึ้นนะครับความเสี่ยงที่เราจะเสียตังค์หมดเนี่ย 3,000 เนี่ยก็จะสูงมากขึ้นแต่ถ้ามันได้ขึ้นมาล่ะท่านผู้ชมครับถ้ามันได้ขึ้นมานี่คือสุดยอดมากเลยนะครับผมหมุนตาละ90 บาทนะเนี่ย มา เสียก็เสียนะครับแต่ผมแน่ใจว่ามันไม่เสียโอ้คูณ10มาเฮ้ย จริงปะเนี่ยโอ้โหหูดับเลยกูดูครับท่านผู้ชมครับคูณ10มาเลยนะเว้ย ดูครับได้รางวัลเท่าไหร่ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมึงครับดูครับขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้เป็น Big Win Mega แล้วนะครับและตอนนี้เป็น Big Win Super แล้วนะครับคูณ10มาตาละ90 บาทนะครับคูณ10เป็น 9,000 บาท เป็นยังไงท่านผู้ชมโอ้โห ไอ้สอง มึงแจกขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชมครับดูครับจาก 3,600 ของผมตอนนี้เป็น 11,918 บาท โอ้นี่คือผมเลิกเล่นได้เลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าแม่งต้องได้มากกว่านี้อ่ะคือตอนนี้ยังไงก็กำไรแล้วยังไงผมไม่มีทางเสียกำไรแน่นอนนะ เรามาดูกันดีกว่าว่าผมสามารถเพิ่มเงินเนี่ยจาก 11,000 ให้มันไปสูงที่สุดขีดจำกัดของมันได้ที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมครับผมจะหมุนอีกนะท่านผู้ชม เฮ้ย คูณ10มาว่ะนะครับไม่คาดคิดเลยนะเมื่อกี้ได้มา 9,000 บาทอ่ะ โอ้โหพระเจ้าช่วย นะครับ นี่คือสามารถจบเกมได้เลยนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่จบนะครับเราเล่นไปเรื่อยๆนะ เนี่ยพอมันได้เยอะแบบนี้นะครับขออีกสักครั้งนึงมา ขอคูณ10มาอีกสักครั้งมา เอาเป็นตาละ200ไปเลยมา หมดก็หมดนะครับไม่หมดแน่นอนผมเชื่อว่าคูณมาคูณ5ไม่มาไม่มานะครับดูครับเห็นไหม นี่คือหมุนตาละ200นะครับได้กลับมา 2,000 นะครับเพราะปกติถ้าหมุน90 บาทมันจะได้กลับมาเท่าไหร่450ใช่ไหมแต่นี้เรายิ่งเพิ่มนะครับ กำไรมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกท่านผู้ชมครับและถ้าเราฟุกได้คูณ10อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีแสนแตกอ่ะท่านผู้ชมครับผมว่านะโอ้โหเป็นยังไงนะครับตอนนี้ดูครับเงินอยู่ที่ 12,000 บาทนะ นี่เกมไม่แจกนะเว้ย นะครับอย่าลืมนะครับว่าเนี่ยมันเกมไม่แจกนะครับ โอ้โห สุดจริง สุดจริงกระทิงแดงท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมว่าอีกสักแป๊บเนี่ยผมจะเลิกเล่นแล้วล่ะนะท่านผู้ชมนะมันไม่น่าจะได้ไปเกินนี้หรอกมั้งเนี่ยฮะ เนี่ยมันก็อยู่ที่ 10,000 นะครับ 11,000 นะครับก็ 12,000 เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับไม่ขึ้นไป 14,000 ไม่ขึ้นไป 15,000 สักทีนะ มันน่าจะสุดได้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะโอ้โหแต่ได้กำไรมาอุ๊ยยังได้ big win มาอีกท่านผู้ชมครับดูครับ ได้มาอีก 2,000 นะครับเป็น 13,000 บาทนะ โอ้โห อันนี้อย่าด่าผมนะผมอยากรู้ limit มันนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะสูงได้เท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะว่าโอ้โหได้มา 13,000 แล้วยังไม่หยุดอีกเหรอนะครับมันอยู่ที่ความโลภของเรานะครับผม เป็นคนโลภมากอย่างนี้แหละนะ มาดูกันครับ ยังหมุนไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหน่าจะไม่เกินแล้วล่ะนะท่านผู้ชมนะน่าจะจบที่ 13,000 นั่นแหละท่านผู้ชมครับความสูงสุดของมันนะหรือถ้าหมุนไปเรื่อยๆอาจจะเป็น 14,000 ก็ได้นะครับแต่ผมหยุดแล้วนะครับ เพราะพอแล้วนะครับนี่ก็กำไรมากพอแล้วนะครับจาก เท่าไหร่อ่ะ 3,600 ใช่ไหมได้กลับมา 11,888 บาทท่านผู้ชมครับคิดเอาเหอะนะครับนี่เกมไม่แจกนะเว้ยถ้าเกมแจกจะขนาดไหนนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับกับเกมสล็อตเกมหน้านะครับเว็บนี้เว็บเดียวช่องนี้ช่องเดียวแล้วก็เป็นเว็บที่แจกนะครับอยู่เว็บเดียวก็คือเว็บนี้แหละนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ